สวัสดีครับ แม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องลุงจ๊อกมาแล้ว หลังจากที่ได้รีด ผงรีดผ้านะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงจ๊อกก็จะไปดูรถนะครับ เอารถเข้าอู่อยู่นะครับ ว่ารถอาการหนักเหลือเกินนะครับ รถไปเข้าอู่ไปหลายวันละ นี่ว่าจะไปดูสักหน่อยนะครับ อาการมันเสียหลายอย่างนะครับ เพราะขี่เกือบไม่ได้เลยนะครับ อาการเกิดเกียร์นะครับ เกียร์เสียนะครับ อาการเกียร์เสีย คือเข้าเกียร์ดีแล้วออกตัวไม่ได้นะครับ ส่วนเกียร์อื่นเกียร์ถอยก็ดีอยู่นะครับ แต่เกียร์เดินหน้านะครับ ก็ใส่เกียร์ดีแล้วมันไม่ค่อยจะออกตัวนะครับ ใส่เกียร์ดีแล้วก็รออีกนานนานกว่าจะออกตัวได้ ทุกคน ลุงจ๊อกจะพาทุกคนไปดูรถด้วยกันนะครับ ว่าซ่อมเสร็จหรือยังนะครับ อาการก็หลายอย่างนะครับ ก็เลยให้ช่างทำเสร็จทีเดียวนะครับเมื่อเป็นลูกยางแท่นเกียร์แท่นเครื่องนะครับ จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ก็มีอาการไฟโชว์ที่หน้าปัด ไฟโชว์ พาพ่อพี่น้องไปดูนะครับ ไปดูกันว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ ไปดูด้วยกันนะครับ ไป let's go ไปเลย ครับตอนนี้ก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับ ไปดูรถกันที่อู่นะครับ อยู่ในเมืองนะครับในเมืองอุตรดิตถ์นี่แหละครับ อู่ช่างนบนะครับ ข้างคลองชลประทานนะครับดูด้วยกันครับ เหมือนกับที่ว่าที่พูดไปนะครับ การเสียหลายอย่างเลยรถไฟก็โชว์ขี่เกียร์ดีนะครับขี่ไปนะครับถ้าขี่ได้นะเร่ง 80-90 เครื่องดับเลยนะครับไปให้ช่างตรวจสอบดูนะครับไหนๆก็ทำแล้วนะครับ ลองดูกันนะครับ ทุกคนดูด้วยกัน ซ่อมเสร็จเลยได้ จบทีเดียวนะครับ ดูสิว่าจบทีเดียวจะงบประมาณเท่าไหร่นะครับ จบที่เท่าไหร่น่างบประมาณเรา ทุกคนก็ถึงแยกโลตัสแล้วครับ วงเวียนวัดใจ <laughs> วงเวียนวัดใจ เป็นวงเวียนที่แปลกประหลาด หน้าโลตัส ใครไปใครมาก็ใช้รถใช้ลาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับอยู่หลังพวงมาลัย ขับขี่ปลอดภัยไปถึงจุดมุ่งหมาย ใกล้จะถึงแล้ว แต่ลุงจ๊อกก็ซ่อมรถก็ซ่อมอู่นี่นะครับประจำนะครับ พอมีอาการ ต้องดูสายไฟด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวจ๊อกจะ เข้าไปที่ร้านก่อน ช่วงกลางวันรถก็เยอะนะครับ รถเยอะจริงๆ นะครับค่อยขี่กันเด้อพี่น้อง ต้องใจร้อน ถึงแล้วนะครับรอสักครู่ กลับมาดูรถแล้วนะครับรถก็เอาไปตั้งศูนย์อยู่นะครับ ไปทดลองขับ ครับตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ คาดว่านะ ทางช่างก็แจ้งมาบอกว่า ไปตั้งศูนย์ เนี่ย อู่ ช่างมานพนะครับถ้าใครจะซ่อมรถซ่อมลามาได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์นี่แน่นอนครับเพราะลุงจ๊อกใช้บริการอู่ที่มาตลอดนะครับ รับประกันเรื่องฝีมือนี่แน่นอนนะครับ จบทุกคันนะครับ ทำมาแล้วไม่ใช่ว่าจะเข้ามาอีกนะครับ จบแล้วคือจบเลยนะครับสำหรับรถลุงจ๊อกนะครับ รถผมนี่ซ่อมก็เข้าแล้วคือเข้าเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องมาอีกนะครับนอกจากว่า อย่างอื่นเสียนะครับ อื่นพัง ต้องเข้ามาแก้ไขกันต่อ แต่อาการที่เข้ามาซ่อมแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาอีกนะครับเสร็จแล้วก็เสร็จเลย ครับ อู่มนพก็อยู่นี่ครับเส้นทาง จะไป ทางนี้นะครับทางนี้ก็จะไปโลตัสนะครับ ไปฝั่งตรงนู้นก็จะไป แยกบ้านเกาะนะครับ บ้านเกาะข้ามสะพานแม่น้ำน่าน ไปทางโรงเรียนเทคนิคนะครับเส้นนี้ก็จะไปนู่นเลยนะครับ โลตัสนะครับโลตัสอุตรดิตถ์นะครับ อยู่ข้างคลองนะครับลักษณะคือ จะมีคลองนะครับคลองชลประทาน ครับ นี่ร้านอู่นะครับอู่มานพนะครับนี่ เห็นไหมครับชื่ออู่มานพนะครับเบอร์โทรก็ตามนู้นเลยนะตามนั้นเลยนะครับ มีปัญหาจะรถเข้าอู่เข้าซ่อมนะครับ ก็สามารถเข้ามา ซ่อมกันได้นะครับ รอรถลุงจ๊อกมาก่อนครับ ก็จะมา <coughs> ยินดีรับซ่อมลุกเครื่องนะครับทุกยี่ห้อ เข้ามาปรึกษาช่างได้เลยนะครับ มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ ครับ ทุกเรื่องนะครับเข้ามาปรึกษาช่างดูนะครับ เรารอรถมาก่อนนะครับ แล้วค่อย ดูรถกันนะครับ แวบมาแล้วครับพี่น้องซ่อมเสร็จแล้วนะครับ โดนไปเยอะเลย อันนี้ครับ ซ่อมเสร็จแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่างมานพ หมดเลยนะครับ ทำเรียบร้อยแล้ว ใครต้องการซ่อมรถซ่อมลานะครับ มาซ่อมได้เลย ร้านนี้นะครับไม่ผิดหวัง confirm โดนไปเยอะเลยครับผม จะโดนไปเท่าไหร่ดูสิ
อืม สองบิลน่ะ
สองบิลเลยพี่น้องเอ้ยบิลเดียวไม่พอเขียน
อืม
นี่ครับเห็นไหมครับอะไรแวบๆ
วันนี้ก็ได้คืนแล้ว
ไปซื้อเลขซื้อหวยกัน
วันนี้ได้คืนแล้ว
งวดนี้อ่ะ
374เลขเดียวกับทะเบียนรถเลยนะ ไปยัง
เดี๋ยวเราก็ไปเช็คไปดู
แล้วไฟนี่เขาเปลี่ยนให้เราก่อน
ไม่รู้สิ
ไอ้ตัวเองหลอดไฟที่เปลี่ยนให้พี่ไหมเนี่ย ไม่ได้ดูบิลเหมือนกัน แต่บอกเขาแล้วกลัวเขาลืม
คงไม่มี
ฮะ
คงไม่มีจริงๆนะ ดูละ ไป ไปตรวจสอบที่บ้านกัน นี่มันสีมันลอกมืดตุ๊บเลย ทดลองขับแล้ว ก็ สบายครับไม่เหมือนเมื่อก่อน พวกไฟโชว์ก็หายหมดเลยนะครับ หมดไป 38,000 พี่น้อง หยุดใช้เงินเดือนเลย4 เดือน ดีครับ ทำแล้วก็ต้องดีเนาะ ถ้าไม่ทำ คงไม่ดีอะ ทำทีเดียวนะครับไหนๆก็รื้อแล้วรื้อทีเดียวเลยนะครับ เปลี่ยนเครื่อง ไม่ใช่เครื่องครับ เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยน ลูกยางเกียร์ลูกยางเครื่อง เปลี่ยนหมดเลยนะครับ มาตรงมาต้มตรงแก๊สเนี่ยเรานี่ใช้แก๊สนะครับพี่น้อง ใช้ระบบแก๊สน้ำมัน ไหนก็รื้อทำใหม่หมดเลยนะครับ จะได้สะดวกสบาย ไม่ต้องมีปัญหา ไปกลับบ้านกันทุกคน ไปดูกันที่บ้านอีกทีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เช็คเรียบร้อยแล้ว เป็นเกียร์นะครับเกียร์ลูกนี้นะครับ ก็เปลี่ยนมาตรงมาต้มหมดเลยนะครับ ทำจูนระบบใหม่หมดทุกทีไฟจะโชว์หน้าปัดนะครับ โชว์เยอะเลย แต่ตรงนี้ไม่มีโชว์สักดวงนะครับ ขี่มาก็โอเคครับผมระบบเกียร์เปลี่ยนได้ลื่น ร้อยครับผมซ่อมแล้วก็ใช้ไปยาวนานเลยนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้กับช่องลุงจ๊อกมาแล้วด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คลิปนี้ลุงจ๊อกก็บ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ